สวัสดีค่ะ
提醒我们所有听众朋友哈，
ทุกคน
怎么样保养自己的身体？
เรา วันนี้เรามาหยางหมิงซานนะคะ
来，一天一颗轻松解决你
ซึ่งจะบอกว่า เราไม่ได้ถ่ายการเดินทางมาเพราะเราเหนื่อยมากๆเหนื่อยแบบเหนื่อยชิบหาย
对，
อันนี้ก็เป็น
没错，
stop สุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะนั่งบัสไปที่หยางหมิงซานนะคะ
好，谢谢 Vivi 老师，零八零零五五一九零零空。
ทุกคนพอเราจะมาถึงใช่ปะคือเราอะหลงบัสด้วย คือไอ้บัสที่เราขึ้นไปที่ถ่ายเมื่อกี้ คือมันไม่ใช่ เออ เราก็เลยลงมา คราวนั้นเราเหนื่อยมากแล้วเราก็เลย เอ่อ take Uber มาคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะ คาเฟ่นี้น่ารักมาก แต่พอดีฝนตกก็เลยแปลกๆนิดนึง <laughs> ทุกคนคาเฟ่น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อนั่งรถบัสตรงนี้แล้วเราไปถ่ายรูปกับซากุระนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นกันต่อเนาะ ทุกคนกินไปแล้วลืมถ่าย นี่เป็น brown sugar นะคะ ไข่มุก แล้วก็อันนี้นะคะวาฟเฟิลของทอด ไว้ดีสุดๆ นี่ค่ะของเราฮะไว้ดีมาก <laughs> แต่มาแบบเหนื่อยมาก ครั้งหน้ากูไม่มาแล้วนะ กูบอกเลย <laughs> นี่นะคะทุกคน อืมว่ามันร้อนมาก ร้อนๆแบบเนี้ยกินแล้วก็อร่อยแล้วตอนนี้หิวมากเพราะไม่กินอะไรแต่เช้า ออกมาจากที่นี่ค่ะ ออกมาจากหอนะคะ เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงเช้าแล้วกว่าจะถึงตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเที่ยงกว่าจะ อ่าบ่ายโมงอยู่แล้วทุกคน <laughs> ทุกคนหยางหมิงซานเป็นอย่างนี้นี่เอง มันมายากมาก thank you ทุกคนแล้วก็เราก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เป็นสวนดอกไม้ ดอกซากุระนะคะ ขึ้นมาไกลมาก ฉันต้องได้ถ่ายรูปเจ๋งๆ โอเค แต่เราจะไปที่อื่นต่อนะคะ ทุกคนอันนี้คือดอกซากุระนะคะ ทุกคนมันจะแบบว่า ฝนตกชุ่มฉ่ำมากฉ่ำเวอร์ นี่นะคะ ข้างทางก็จะมีดอกซากุระด้วยนะคะ ช่วงนี้ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราเจอซากุระที่สวยกว่านี้อีก นี่ค่ะทุกคนสวยมาก อันนี้ก็จะมีน้ำพุนะคะ แล้วก็มี ซากุระ ฉ่ำ ฉ่ำไหมทุกคน ฉ่ำมากคนแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็มาเจอตรงนี้น่ารักมาก feel เหมือนมู่หลานนะ เป็นศาลามู่หลาน ทุกคนตรงนี้จะมีน้ำตกด้วยนะ เนี่ยตรงนี้มันน่ารักมากเลยอะทุกคน ดูดิเป็นธรรมชาติ แต่เสียงเดียวฝนตกจ้าอีดอก ฉันชอบอันนี้มาก อันนี้น่ารักมาก นี่นะคะน้ำตกสวยมาก ไม่ได้สวยมาก กูว่าที่อื่นสวยกว่า แต่คืออ่ะมันไว้มันดีอะตอนเนี้ย ตอนนี้คือเราชุ่มฉ่ำไปหมดแล้วฉ่ำเวอร์ <laughs> และคือ คือตอนแรกใช่ไหมจะเล่าให้ฟังว่าเราอะ ขึ้นบัสมาผิด แล้วใช้เวลานานมาก เราเพิ่งรู้ว่าหยางหมิงซานมันคือภูเขาหยางหมิงซานเว้ย เราต้องแบบ specific ว่าแบบมึงจะไปที่ไหนของหยางหมิงซาน ไม่งั้นก็คือจะแบบกว้างมาก ก็เลยทำให้เสียเวลานะคะ แต่พอขึ้นมาแล้วเออมันก็สวยแหละ ถ้าไม่นับอากาศตอนนี้นะ มันชุ่มฉ่ำมาก นี่นะคะ คือระหว่างทางที่เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่แบบว่ามันเป็นไอแหละ เฮ้ย เห็นไอไหม <laughs>
Vivek, don't post me. You you.
แล้วนะ ทุกคนมันมีไอออกมาจากปาก <laughs> เพราะว่าเราอยู่ไทยเว้ย เราไม่ค่อยได้มีโอกาสอย่างนี้เนาะ <laughs> แต่ที่จริงอะเวลาไอออกปากอะจะบอกให้เมื่อกี้แม่งไม่ได้หนาวมากนะ แต่คือไอมันออกปากไม่รู้ทำไมเหมือนกันเวลาพูดมันจะออกมา อย่างเงี้ย เห็นไหม <laughs> ทุกคนตรงนี้สวยมาก แต่ว่ามีหมอกไปแล้ว Enough for you You are wanna lose it again But I'm not like that Not me. If you love somebody It's gonna be me. To right to see and then the end is gonna be me. เออ หลบลิขสิทธิ์ไปเลย The little thing I do, never think enough for you. You are wanna lose it again, but I'm not like that. <laughs> If you love somebody, it's gonna be me. โอเค เราจะกลับแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hyatt นะคะ เรามาทานอาหาร high-end มาก <laughs> ฉันไม่ได้กินแบบอาหารอะไรแบบนี้มานานมากแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรเนาะค่ะ ไม่ค่อยจะกินอาหารหรูเท่าไหร่ อันนี้ห้าร้อยอีนะคะ มีเพื่อนฉลองวันเกิดให้ น่ารักมากเลยเด้อ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Pipe. Happy birthday to you. Blow the candle.
Okay, I wish I could you. <laughs> No, I wish everyone happy.
Okay.
Yeah, yeah. I
Blow, blow, blow. Yeah, blow, blow. Just blow. <laughs>
คนเราเจอด้วยสองพันหนึ่งทุกคนพันสองพันหนึ่งอันนี้ที่ไทเปวันโอวันนะน่ารักดูทุกคนน่ารักไหมทุกคนอันนี้ เป็นแบบใหม่นะ นี่มีสีอันนี้แล้วก็มีอันเล็กเนาะนี่ค่ะ สีนี้ตะการตามากก็อันใหญ่นะคะใหญ่เจ๋งมาก อันใหญ่สี่พันเฮ้ยราคาขึ้นเว้ยสีมันคนละสีกันเนาะเราก็ได้มาแล้วนะคะ คนอย่างเราสองอันค่ะสองใบค่ะ